อ๋อ ปกครองมาอยู่กี่คนครับเนี่ย สองนายครับ สองคน
น้ำกาแฟพวกขนม อาหารต่างๆนะครับ
อ๋อ
ไปสบาย
นี่ตัว
ขอบคุณท่านครับขอบคุณครับขอบคุณ
หมอ วันนี้ผบบอกมาให้กำลังใจหน่อย
อ๋อ
อ่าได้ชวนคุยด้วยเนี่ย
ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
บอกแข็งขันน่ารักดี
นี่ก็ปกติดีปกติดี ก็เนี่ยได้อย่างเงี้ยเข้มแข็งหน่อยเลย นี่พี่น้องสื่อมวลชนเข้ามามาเยี่ยม
พอดีก็พอดีมาให้กำลังใจบอกกำลังใจหน่อยบอกพวกเราทำงานกันเหนื่อยเสียสละอย่างนี้มาเลยครับ
อ๋อ
เลยให้กำลังใจ
ไม่ไม่ ครับผม
ระยะ
อ่าท่าน
ครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนจังหวะดีมีคำถามไปเยี่ยมด้วย ครับผม
แต่ดูขยันแข็งที่ควรดูหลายๆที่ก็จะโอเค
ครับผม
ดูขยันแข็งดีแต่ว่าตำรวจ
ครับ วัดความดัน อ๋อ เอากำลังมาเลย
โอ้โห ประหลัด
เอาใครฝีมือดีมาเขียนหน่อย
เอ่อ วันนี้อ่า
เขียนเขียนเขียนเอาปอใหญ่ปอใหญ่อยู่ไหนเอานั่งนู่นละ
อืม
อ่า
อ่า
ปอใหญ่นะ
เอาที่เลยก็ได้
ใส่หมวกกันน็อก เนี่ยนี่นะเราเราใส่หมวกกันน็อกเห็นไหมถ้าถ้าไม่ผ่านหมวกกันน็อกนี่เราไม่ให้ผ่านด่านนี่ใส่หมวกกันน็อก นี่หมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่เห็นไหมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หมวกกันน็อกนะที่ผ่านมายังไม่มีไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยนะครับ จังหวะดีแล้วเออหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาพร้อมด้วยกับรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่นะครับสำหรับ การดูแลรักษาความ ปลอดภัยลดป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ของอำเภอเมืองพะเยานะครับเราได้มีด่านหลักสองด่าน แล้วก็ด่านอขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบสี่ด่านแล้วก็ด่านชุมชนอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองด่านครอบคลุมในทุกหมู่บ้านทุกตำบล มาตรการที่เรา กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านและทุกภาคส่วนในตอนนี้ก็คือ ตั้งด่านทั้งหมดเนี่ยครับ ใครชาวบ้านที่ผ่านด่านถ้าไม่มีหมวกกันน็อก เราต้องให้กลับไปเอาหมวกกันน็อกก่อนถึงจะผ่านด่านได้หรือบางจุดถ้ามีหมวกกันน็อกสำรองก็จะให้ยืมไปก่อนไปจ่ายตลาดในตลาดเลยนะครับบางทีเราบอกไปใกล้ๆไม่เป็นอะไรแต่ก็มีอุบัติเหตุได้เราก็เลยจะให้ยืมแล้วก็เอามาคืน ถ้าใครเมาเจอเมาแล้วในด่านเราดูว่าคนนี้น่าจะเมาเราก็จะไม่ให้ผ่านให้กลับบ้านไปทันทีแต่ถ้าไม่ยอมดื้อดึงเราจะกักไว้แล้วก็โทรหาชุดเคลื่อนที่เร็วของเจ้าที่ตำรวจและทหารเอาเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ไปให้เป่าถ้าเจอปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วจนถึงเวลานี้เนี่ยอำเภอเมืองพะเยายังอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับเราก็จะรักษาสถิตินี้ไว้ให้ครบตลอดทั้งเจ็ดวันนี้ให้ได้ครับผม
ครับผมมาตรการที่ท่านเป็นห่วงนะในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอยากจะเตือนให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางเนี่ย บริเวณจุดไหนบ้างครับที่ที่ท่านคิดว่ามันเป็นจุดเสี่ยงของจังหวัดพะเยาเรา
จุด จุดที่เราห่วงที่สุดก็คือในถนนสายรองถนนสายหลักนี่เรามีมาตรการทุกภาคส่วนของทั้งจังหวัดพะเยานี่ค่อนข้างเข้มงวดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่าน ก็ได้ กำชับทางทุกอำเภอให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะนั้นในในด่านชุมชนในช่วงเย็นในอุบัติเหตุมักจะเกิดช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเราจะจะให้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เข้มงวดในเรื่องในเวลาดังกล่าวนะครับถ้าเมานี่ห้ามผ่านด่านโดยเด็ดขาดไม่มีหมวกกันน็อกก็ห้ามผ่านโดยเด็ดขาดที่เรากำชับอย่างยิ่งนะครับถ้าใครจะสังสรรค์กันก็ขอให้อยู่อยู่ในบ้านนะครับอย่าได้ออกนอกบ้านครับ